พ่อกับแม่ปรึกษากันแล้วนะตกลงกันว่าอยากให้หนูอะบวช
เฮ้ย พ่อ
อะไรตกใจอะไรขนาดนั้นวะ
พ่อพูดอะไรอ่ะ
ก็อยากให้หนูบวชไงบวชให้พ่อให้แม่
ทำไมต้องบวชพ่อมันจะเป็นอะไรต้องบวช
เออ
บวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่เป็นเนี่ย
ก็ทุกวันนี้หนูไม่ได้ทดแทนบุญคุณพ่อเหรอ
หนูยังไม่ได้บวชไงลูก
หนูก็ซักผ้าหุงข้าวหนูก็ช่วยพ่อแม่ทำงานอยู่เนี่ย
เอางี้เดี๋ยวพ่อไปบนบานศาลกล่าวเลยว่าถ้าพ่อได้เป็นนายกอบตหนูต้องบวช
พ่อบวชพ่อบวชเองสิ
เฮ้ยอีลูซี่ มึงนั่งขำอะไรอยู่คนเดียวอะฮะ
เฮียกูร้องไห้
มึงร้องไห้พ่อมึงตายเหรอ
ไม่ใช่
หรือแม่มึงตาย
เฮีย ไม่ต้องถ่ายได้ไหมฮะ พี่เทพก็ทิ้งกูไปแล้ว
ว้าย กูว่าแล้วก็เรื่องผู้ชายนี่เอง
ปากดีพวกมึงอะ
เอานะพวกเราอะก็เปรียบเหมือนดอกไม้พลาสติกถึงจะสวยแต่ก็ไร้กลิ่นใครเล่าอะจะมาชื่นชมและเด็ดดมอย่างจริงใจอะ
เนี่ยไม่ใช่แล้วอีดอก
เห็นความเป็นอยู่ของคนในหมู่บ้านแล้วนะแม่เอ้ย
ทำไม
บางคนมันก็ยังไม่สมบูรณ์แบบอดๆอยากๆก็ยังมี
มันก็อย่างนี้แหละจะไปช่วยเขายังไงอ่ะ
คนไหนที่มันไม่มีโอกาสเราก็อยากให้โอกาสมัน
ไปเห็นอะไรมันนักหนาเนี่ยเก็บมาคิดทุกเรื่องเลย
ก็นี่เห็นไง
เห็นอะไรอ่ะ
ไปที่ทำการเห็นไอ้นั่นไอ้ผมหยิกตัวดำอะถอดเสื้อ
อ๋อที่มันเดินอยู่ตรงปากทางนะ
มันไปยืนอยู่หน้าร้านขายไก่ย่างอะยืนมองไก่กลืนน้ำลายอยู่งั้นน่ะวันนั้นก็เห็นแล้วผ่านไปอีกวันก็เห็นมันก็ยืนนะเจอมันบ่อยมากเมื่อวานไปยังเห็นมันยืนอยู่หน้าร้านไก่ย่าง
เออ เออ โห
ยืนมองไก่กลืนน้ำลาย
ใจ
ทนไม่ได้ฉันทนไม่ได้ก็ช่วยมันแล้วอยากจะช่วยมันก็เลยไปซื้อเก้าอี้มาให้มันนั่งแล้วก็นั่นนะให้มันนั่งมองไก่แล้วกลืนน้ำลายอยู่มันจะได้ไม่เมื่อย
ฮะ ช่วยมันซื้อเก้าอี้ให้มันนั่งทำไมแกไม่ซื้อไก่ให้มันกินอ่ะ
เอาสงสารมันเมื่อยซื้อไก่ให้มันกินเดี๋ยวก็หมดซื้อเก้าอี้ให้นั่งนั่งได้ทุกวัน5 ปี 10 ปีมันก็ยังอยู่
อ๋อ
นี่เราผ่านไปกี่ทีเราก็ยังเห็นเก้าอี้มันนั่งมองไก่กลืนน้ำลายนะเราก็มีความสุขไงฉันน่ะสงสารมันเมื่อยไม่ได้สงสารมันหิว
เออแกก็สงสารแปลกๆนะ เฮ้ยได้ผู้นำอย่างแกหมู่บ้านเจริญแน่ อ่ะอีหนู
หนู เอาไปไงหน้าบึ้งหน้าบูดมาลูก
โอ้โหใจเย็นลูกใจเย็นเดี๋ยวจุก
กินน้ำแล้วสูบน้ำเข้านาวเนี่ย
หันหลังด้วย
ทำไม
หงุดหงิดอ่ะ
หงุดหงิดเรื่องอะไรอะลูก
บอกพ่อเลยถ้าหงุดหงิดบอกพ่อ
บอกพ่อก็พ่อช่วยอะไรไม่ได้หรอก
ถ้างั้นบอกแม่ก็ได้ลูกเราผู้หญิงเหมือนกัน
หนูประจำเดือนมาแม่
หนูพูดอะไรมันเป็นไปไม่ได้หรอกลูก
มันหนูแบบมันจะมาหรือเปล่าไม่รู้หนูรู้สึกหนูหงุดหงิดยังไงก็ไม่รู้อะ
มันขั้นเนื้อขั้นตัวลูกเหรอ
เดินไม่ระวังหนามเกี่ยวเปล่าลูก
เปล่า
เอางี้ดีกว่ามีอะไรในใจที่พูดออกมาระบายแล้วมันจะได้ไม่อึดอัด
อ่ะก็เปิดใจได้ทุกอย่างเลยพ่อช่วยหนูเพราะว่าพ่อรักหนูมากกว่าแม่รักหนูอีก
แกรู้ได้ไงแกเอาอะไรมาเปรียบ
ลูกฉันรักมันตั้งแต่เกิดเพราะอะไรรู้ไหมลูก
ทำไมพ่อ
พ่อเนี่ยอยู่กับยายยายเลี้ยงพ่อมาตั้งแต่เล็กยายรักพ่อพ่อก็รักยายมาก และหนูออกมาเนี่ยหน้าเหมือนยายตอนป่วยใกล้ตายเลยตอนแกป่วยใกล้จะตายเนี่ยเหมือนลูกมากเลย
อ๋อ ตอนที่ไอ้แห้งๆนั่นนะ
นั่นแหละที่นอนไปไหนไม่ได้ติดเตียงนี่แหละ
ขอบคุณในความรักของพ่อนะคะ
ที่ลูกหงุดหงิดเนี่ยยายมาแฝงหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
พ่อ
คิดถึงยาย
อ๋ อไม่เราเล่นลูก
ยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่อ่ะ
ก็ต้องสงบสติอารมณ์แล้วก็อย่างนี้ต้องใช้อะไรขัดเกลาจิตใจแล้วล่ะหนู พ่อกับแม่ปรึกษากันแล้วนะตกลงกันว่าอยากให้หนูอะบวช
เฮ้ย พ่อ
อะไรตกใจอะไรขนาดนั้นวะ
พ่อพูดอะไรอ่ะ
ก็อยากให้หนูบวชไงบวชให้พ่อให้แม่
ทำไมต้องบวชพ่อมันจะเป็นอะไรต้องบวช
บวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่เป็นเนี่ย
ก็ทุกวันนี้หนูไม่ได้ทดแทนบุญคุณพ่อเหรอ
หนูยังไม่ได้บวชไงลูก
หนูก็ซักผ้าหุงข้าวหนูก็ช่วยพ่อแม่ทำงานอยู่เนี่ย
เอางี้เดี๋ยวพ่อไปบนบานศาลกล่าวเลยว่าถ้าพ่อได้เป็นนายกอบตหนูต้องบวช
พ่อบวชพ่อบวชเองสิ